เนาะ สิ่งที่ผ่านมากับเรื่องของ forecast ที่แอดได้กล่าวไปเนาะอันนี้แอดไม่ทราบนะว่าเพจอื่นหรือว่าท่านอื่นเขาคิดเห็นยังไงเนาะแต่สำหรับแอดเนี่ยมันมีประมาณสองอันนี้หลักๆ แล้วก็ใน Insight ครับนี้ แอดให้โฟกัสอันด้านซ้ายก่อนเนาะ มันก็จะแบ่งออกมาเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ ก็คือมีเรื่องของการ clustering หรือการแบ่งกลุ่ม ของข้อมูล มีเรื่องของ decision การตัดสินใจต่างๆ แล้วก็มี other คืออื่นๆนะครับ ที่มันไม่ใช่สองตัวนี้ นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเนาะอ่าอันนี้เป็น flow เดิมเลยที่แอดได้สอนไปเนาะ input ฝั่งนี้ input ใช่ไหมครับ process นะ แล้วก็ output โอเค สมมุติแอดมีข้อมูลชุดชุดหนึ่งที่เป็น input ตรงเนี้ยครับ เนาะ ที่มีข้อมูลอยู่สามอย่างก็คือเรื่องของเพศเนาะ gender เรื่องของอายุเรื่องของการซื้อ นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกลูกบอลเนี่ยแหละครับเนาะโจทย์เดิมที่แอด ได้เล่าไปในช่วงแรกนะครับก็คือทำยังไงให้มีโปรแกรมที่สามารถ จัดการข้อมูลเยอะๆได้ แล้วก็คนไม่จำเป็นต้อง coding เป็นเนาะ ข้อเสียตรงนี้ครับมันเลยเป็นสิ่งที่เกิดตัวโปรแกรมของ Rapidminer มานั่นเอง นี่เป็นที่มาของโปรแกรมเนาะ ก็คือโปรแกรมเนี่ยครับข้อดีของมันนะก็คือ อ่า มันสามารถจัดการข้อมูลจำนวนเยอะๆได้ เนาะแล้วก็ คนที่ใช้ครับไม่จำเป็นต้องโค้ดเป็น เนาะแต่ถ้าเขาถ้าโค้ดได้ก็ดีครับมันก็สามารถไป add in ไปเพิ่ม ความสามารถของตัว โปรแกรมได้ ถูกต้องแน่นอนเนาะ ต่อมาเราก็จะทำสิ่งที่เรียกว่าใส่โมเดล decision tree ใช่ไหมครับอย่างที่แอดบอกไปครับ ด้านบนเนี่ยมันคือเกี่ยวกับพวกข้อมูลเกี่ยวกับการ save เนาะด้านล่างของด้านซ้ายเนี่ยครับมันคือเกี่ยวกับเรื่องโมเดลที่มาใช้ ถ้าเราอยากใช้อะไรครับอยากใช้ decision tree ใช่ไหมก็กดไปเลย decision tree พิมพ์ไม่เต็มก็ได้ นี่ครับเห็นไหมมันจะขึ้นหลายโมเดลที่เราพิมพ์ไปตามเลยนะ เนี่ยซึ่ง decision tree ครับก็คือตรงนี้ เห็นไหม อืม พอเห็นตรงนี้แล้วครับเราก็ดึงมาเลย กดค้างนะเราก็ดึงมาเลย อ่ามันก็มาละ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้คือโมเดล decision tree เนาะที่เราจะทำนะครับ หลักการง่ายๆออกมานะครับ ปกติเราดึงจากตัว data set อะเข้าตัว response เลยใช่ไหมอันนี้อันนี้อ่านว่า response นะ res ครับย่อตัวย่อเนาะก็คือดึงไปหา result เลย แต่เนี่ยเราจะมาดึงเข้าโมเดลก่อนจริงไหมเพราะเราต้องการในการ ทำ decision tree เกี่ยวกับ data set ตัวนี้เนาะ ก็ดึงเข้ามาในส่วนของตัว ที อาร์ เอ เนี่ยครับมันคือตัว port ที่จะ input เข้ามาเนาะ